สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จีจะพา ทอดหมูนะคะเนาะทอดสามชั้นนะลูกเนาะ
อืม
สามชั้น แล้วตอนนี้เราก็หั่นค่ะ ลูกชายครับเป็นคน หั่นแล้วก็จะเป็นคนทอดเนาะ เพราะหมูที่เราย่างอ่ะมันหมดแล้ว ก็เลยเอามาหั่น เอาสามชั้นมาหั่น ลูกสับเลยสิสับเลยสับโป๊กๆเลยอ่ะ
อืมมันไม่ถนัด
มันไม่ถนัดเหรออ่ะงั้นอย่างนั้นก็ได้ มันไม่ได้นี่หรอกมันก็คมอยู่ แต่แม่น่ะไม่ชอบสับโป๊กๆมันไวดี เหมือนแม่สับไก่ทุกวันทุกวันนี่มันก็ ใช้แบบนี้แหละแต่แม่ไม่ได้หั่นแบบนี้ แบบนี้เพราะหนังอะมันจะ หนังเนี่ยนะมันจะเหนียว
อืม
เราต้องสับอย่างเดียว เราก็จะทอดแล้วเราจะทำน้ำจิ้มน้ำจิ้มของเราก็น้ำจิ้มแบบ เมียงเมียงนะคะน้ำจิ้มเมียงเมียงเนาะ ไม่ได้เลิศหรูอลังการอะไรน้ำจิ้มเราก็จะมีแต่ กระเทียม แล้วก็ ผักชีต้นหอม พริกป่นเนาะ เดี๋ยวเราก็ตำ เอามะขามเปียกใส่หน่อยนึงเดี๋ยวคนนะถ้าคนไหนมัก กินเผ็ดเนาะเอ้ยไม่ใช่กินเปรี้ยวเนาะก็จะใส่มะขามเปียกหน่อยนึงแต่มันก็ไม่ได้เปรี้ยวมากนะมะขามเปียกมันก็เปรี้ยวๆหวานๆเนาะ มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆด้วยแหละ แล้วมันก็มีแค่นี้เหรอเดี๋ยวหมูยอย่างมาแล้วใช่ไหม
หมูยอย่างมาแล้ว
ไม่ว่าจะผัด กะเพราหมูยอเลยหมูยอเลยย่างแล้วก็ไม่เป็นไรดู ก็วันๆก็มีอะไรหรอกลูกก็ช่วยกันอย่างนี้แหละ ช่วยกันทำของกิน ถ้าเราไปซื้อของก็แพง เดี๋ยวกฐินนี่แม่จะต้องหาซื้ออะไรมาไว้เยอะๆอ้าวเดี๋ยวแขกมาไงลูก
ทำไม
บ้านเราอะกฐินมันจะต้องมีแข
กูใคร
กมาเที่ยว
อืม
กินอะไรอย่างเงี้ยแหละ
มาเที่ยวบ้านเนี่ยเหรอ
ทุกบ้านแล้วแต่บ้านใครเขาเพราะบ้านเรามันก็มีคนมาเที่ยวอยู่แล้วไง
ใครอ่ะ
เพื่อนเพื่อนแม่เพื่อนเพื่อนพ่อไง
อ๋อ
เดี๋ยวแม่จะสั่งพี่อันนั้นไว้ก่อน
อืม
สั่งพี่คนนั้นน่ะพี่ที่เขามาจากนวนครน่ะ
ใครอ่ะ
พี่อะไรนะที่ อยู่บ้านเหนือนู้นน่ะ เขามาเสาร์อาทิตย์ คงจะเป็นอาทิตย์หน้า เอามีดออกก่อนก็ได้คุณลูกชาย แล้วเดี๋ยวเราก็หมักกระเทียมเอากระเทียมมาลูก
ไม่ต้องมา
ไม่ต้องหมักเหรอใช่ไม่ต้องหมักใช่ไหม
อืมเราจะจิ้มกับน้ำจิ้มไม่ใช่เหรอ
โอเค อ๋อจะใส่ น้ำจิ้มน่าใส่อยู่แล้วกระเทียมอ่ะ โอเค
ลงไปก่อน
เดี๋ยวก็ซื้อรอน้ำมันเดือดแป๊บนึง น้ำมันเดือดแป๊บนึงลูก
อืม
เอาตะหลิวไปเช็ดแล้วก็ล้างเช็ดเดี๋ยวก่อน
ล้างแล้ว
ไม่ใช่คือแม่กลัวมันจะเป็นน้ำไงถ้าเป็นน้ำแล้วมันจะกระเด็นใส่เอา
อันนี้ผมล้างแล้วก็หมดแล้วอันนี้น้ำแล้ว
เหรอกระดาษทิชชู่เช็ดเอาน้ำออก
อืม
ใส่ได้เลยลูก และแล้วเราก็ ทอดเลยทีนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่ตำน้ำจิ้มให้ด้วย
อืม
ถ้าแม่สอนลูกลูกก็จำไว้ทุกอย่าง
ก็ทำ
แล้วแม่ไม่อยู่เจ้าก็ทำกินเองได้ไง
อืม
ดูพี่ชายเราสิพี่ชายเราถึงเวลาพี่ชายเราก็ทำกินเองได้หมดเพราะว่า อยู่บ้านเขาก็ทำกินเองไงไปทำงานเขาก็ไม่ได้หวั่นแล้วเรื่องกิน บางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่ต้องซื้อ ทำกินเองได้ คนที่ลูกคนเลย แม่กลัวมันจะเกรียมเกินไปสิ เดี๋ยวอีกสักครู่ใหญ่ๆเดี๋ยวแม่กลัวกระทะมัน กระเทียมมันจะดำใช่ไหมต้องตักเอากระเทียมออกทีละน้อยทีละน้อย
อืม
เพราะแม่เห็นจ๊อบทอดทีไรนะกระเทียมดำทุกทีในวันนี้แม่จะให้สอนนะครับว่าใกล้กระเทียมแบบว่ากระเทียมแบบ เหลืองๆแล้วค่ะแล้วให้เราตักออกมาใส่ถ้วยไว้เลยมันจะได้ไม่ต้องดำไงลูก
อืม
หมูยอแล้วย่างไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ
อืม
เราไม่ต้องมาทอดมาอะไรแล้ว ดูกระเทียมสิลูกเกรียมยัง
อืมใกล้สุกแล้วเหรอหมูอ่ะ
เอากระเทียมออกก่อนไม่ใช่ว่า เดี๋ยวหมูยังหมูยังลูก
อืม
รอให้เกรียมๆสักหน่อยก่อน เอากระเทียมออกก่อนเลยกระเทียมมันเริ่มเหลืองแล้วเนี่ย เนี่ยใส่ใน อ๋อใส่ในจานนั่นแหละใส่ในจานนั่นแหละ นั่นแหละเอาออกมา อย่างนี้แหละมันจะได้ไม่ดำ นี่ตรงนี้ตรงนี้ นั่นแหละ นั่นแหละ
พอยัง
ก็ดูสิว่ามันหมดหรือยังถ้าหมดก็พอหรือว่าถ้าไม่หมดหรือก็จะปล่อยให้มันดำก็ไม่เป็นไรมันก็ไม่ได้เยอะ
อืม
เดี๋ยววันหลังก็ทำเองได้ง่ายชิวๆ เบาแก๊สลูกเบาแก๊สเบาแก๊ส อย่างนี้เรามันจะได้ไม่ไหม้มันจะได้สุกๆแล้วก็เหลืองๆ ถ้าเราไม่เบาแก๊สนะเราจะไหม้ไปเลยอะไรดำไปเลยแหละ โอเคยัง
พอน่าจะสุกแล้วเหรอ
โอเคก็
อืม สุกแล้วเหรอ
ถ้าลูกไม่ชอบเกรียมลูกก็เอาแค่นี้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเพราะมันสุกแล้ว
อืม
เราก็ดึงออกจากไอ้นี่มาก่อนลูก ดึงออกจากหม้อมาก่อนเอาขึ้นข้างบนน่ะ ทำเป็นไหม
อืม
ดึงขึ้นอย่างนั้นแหละ เอออย่างนั้นแหละโอ้ตะหลิวไอ้นั่นไปไหนอ่ะ อยู่ข้างหลังบ้านอ่ะเนาะ
อะไรเหรอ
อะไรอ่ะ อันที่เราเอาใส่อ่ะทุกครั้งอ่ะ
คือ
คือกระชอนอ่ะ
อืม อืม
โอ้ช่างมันเถอะลูกมันถึงขนาดนี้แล้วไม่ต้องไปเอามาแล้ว ก็อยู่หลังบ้านนู่นแหละอยู่หลังฝั่งขนู้นอ่ะ เออเอาอย่างนั้นก็ได้อ่ะง่ายๆอ่ะ ลูกผู้ชายทำอะไรง่ายๆ แล้วก็เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะ ไปตำน้ำจิ้มต่อเรา